เออ
ดูอะไรนะคะ ฮะ ทางนี้ก็มีค่ะ มาดูทางนี้ อืม มีมี มีปลาไหม หืมมีปลาไหมคะ
ไม่ไม่ป่า
มีปลาน้อยเนาะป่าไปหาทางนู้นทางนู้นก็เยอะ นี่ไงที่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ที่มันนั่งตรงนี้ข้างหลังข้างๆพี่แม็กนี่เร็ว อยู่ข้างพี่แม็กนี่เร็ว นี่ มาให้อาหารข้างๆพี่แม็กนี่ อืมโอเคหมดหรือยัง อืม
นี่ไงนี่ไง
เอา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 วางตรงนี้ก็ได้แล้วฝามันไปไหนคะพี่ด้าต้องเอาฝาให้เขาด้วยนะ
สองอันเลยเหรอ ตกสองอันเลยเหรอ
ตกลงไปเหรอ เขาปรับนะถ้าอย่างนั้นน่ะเขาปรับหรือเปล่า แล้วไปวางใส่ตะกร้าไว้ให้เขา นี่อันนี้อันเล็กด้วย
โอ้ก็จะโดนนี้ เขากดเต็มเลย จะได้หนูอยากเอาอีก
อยากเอาอีกเหรอ
ได้เก็บจากพื้นสินะ